สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลก มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อรีวิวของให้เบิ่งเนาะ สำหรับของที่ไปซื้อมาจาก Car Boot Sale หรือว่าตลาดเปิดท้ายขายของที่ประเทศอังกฤษเนาะ มันจะมีทุกวันเสาร์อาทิตย์ หรือว่าวันพุธ แล้วแต่หม่องแล้วแต่ที่เนาะพี่น้องเนาะ บางหม่องก็เปิดทุกตลอดปีเนาะพี่น้องเนาะ บางหม่องก็เปิด 2-3 เดือน บางหม่องก็เปิด 4 เดือน แล้วแต่เจ้าของ Car Boot Sale ว่าเขาสิเปิดช่วงใดนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอากาศประเทศอังกฤษก็คือว่าเนาะ ฝนตกตลอดทั้งปี แต่ว่า autumn กับฤดูหนาวนี่ มันสิฝนตกจื้นจื้อหึ่มๆนะ บางหม่องเขาก็ปิดนะพี่น้อง เพื่อสิให้ได้หญ้ามันเกิด <laughs> บางเทื่อเขาเปิดซุมื้อซุมื้อหลายน่ะ บัดนี้หญ้าที่มันเคยเกิดนะพี่น้อง มันก็ตายนะ เป็นหลุมเป็นบ่อ คือจั่งอยู่แฮมเวลนะพี่น้อง ทางที่คนย่างนะพี่น้อง ความเลิกนางหม่องอะเป็นศอก คันทีนี้ข้อยก็เลยคิดเห็นคำภาษาแม่เคยว่า ว่าย่างจนทางเป็นโศกกันพี่น้อง ทางเป็นโศกก็คือทางมันเป็นหลุมลงไปนะพี่น้อง ย่างจนทางเป็นโศก โอ้ นี่ตั๋วนี่ที่เขาว่าย่างไปจนทางเป็นโศก ก็คือ ตอนแรกมันเป็นขี้ดิน เป็นหญ้า แล้วก็เป็นขี้ดิน แล้วก็เป็นหิน แล้วก็ลงไปอีกพี่น้อง จนเป็นขี้ตม <laughs> ย่าง ผู้ใดเคยเห็นข้อยถ่ายวิดีโออยู่แฮมเวล สิเห็นทางเป็นโศกเป็นโศกอยู่นะเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ ข้อยก็ไปซื้อของอยู่เมืองยอร์ก ข้อยนี่สิมักเมืองยอร์กแฮงพี่น้อง เพราะว่ามันสิมีของที่ข้อย เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ มีของที่ข้อยเอามาขายนะ เป็นของเล็กๆน้อยๆ กระจุกกระจิก แอนติกแอนติกจักหน่อยหนึ่งซี้นะ แต่ว่าอยู่ไอ้ท็อกซี่ หรือว่าอยู่สติ๊กนี่ มันจะเป็นของแบบชาวบ้านชาวบ้าน เสื้อผ้าหน้าแพรอีหยังจั่งซี้เนาะ ของใช้ไม้สอยจั่งซี้มันสิหลาย แต่ว่าอยู่เมืองยอร์กมันสิเป็นพวกเครื่องประดับ ไอ้ของเก่าๆ แอนติกแอนติกจั่งซี้นะพี่น้อง มันสิเป็นของแนวๆนี่ส่วนมาก แต่ว่าเสื้อผ้าหน้าแพรก็มีคือกัน แต่ว่ามันก็สิมีของพวกนี้ผสมผสานออกมาหลายกว่าอยู่หม่องอื่นจั่งซี้นะ ข้อยก็เลยมักยอร์ก แต่ว่าไปยอร์กนี่ค่อนข้างจะนานเนาะพี่น้อง ประมาณบางเทื่อก็ 1 ชั่วโมง 20 นาที 1 ชั่วโมง 30 นาทีจั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่ามันไกลแฮงเนาะ <coughs> เอาล่ะพี่น้อง กะมาเบิ่งกันเลยพี่น้องว่าข้อยได้หยังมาแหน่ เว้าหลายมันสิยายห่าง ข้อยกะมีท่านผู้ชมว่าก่อนสิเว้าอีหยังกะ ก่อนสิเฮ็ดวิดีโอกะอธิบายเขาฟังแหน่ว่าเฮ็ดมื้อใดอีหยังซี้นะ ข้อยกะรับฟังมาพิจารณาอยู่พี่น้อง กะมาเว้าให้ฟังเนาะ บางคนเขาก็อยากเบิ่งเลยจั่งซี้นะ บางคนเขาก็อยากฟังข้อยฝอยแหน่จักหน่อยจั่งซี้เนาะ ว่าจั่งใดเป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ อากาศมื้อนี้ก็หนาวพี่น้อง ฝนตกค่ำเนาะ อันดับแรกเอาน้ำหอมนี่ละก่อนมาพี่น้อง เป็นน้ำหอม เกวินชีเนาะ เกวินชี เกวินชีนะ เอิ้นยากๆ พี่น้องเอ้ย ข่อยภาษา ข่อยลิ้นแข็งพี่น้อง ข่อยเลยเว้าภาษาอังกฤษบ่ค่อยเก่งเนาะ อันนี้มาพร้อมกล่องพี่น้อง 5 ปอนด์ ข้อยมาฉีดแล้วมื้อนั้น กลิ่นมันอ่อนๆ พี่น้อง กลิ่นมันอ่อนๆ บ่ฉุน บ่ฉุนแฮงปานใดเนาะ เนาะ อันนี้ก็ซื้อมา 5 ปอนด์แล้วว่าเนาะ ซื้อมา 5 ปอนด์ น้ำหอม 5 ปอนด์ ว่าหั้นนี่ช่องภาษาไทย ลืมเอาน้ำหอมไปรีวิวพี่น้อง คาแต่ฝอยไปเรื่องอื่นนะ มัน 15 นาที ข้อยก็เลยบ่ได้รีวิวเบิ่งเนาะ ต่อมาก็เป็นกระเป๋าแรดดี้ แรดดี้สีดำเนาะพี่น้อง กระเป๋าหมาพี่น้อง กระเป๋าหมา 5 ปอนด์ตัวนี้พี่น้อง 5 ปอนด์กะคูณเอาเลย 45 5 5 25 25 130 130 บาทพี่น้อง แม่นบ่ 5 5 230 แหม 5 5 25 แม่นบ่ 5 5 25 5 1 เป็น 5 5 2 เป็น 10 25 ประมาณ 230 ปอนด์นี่ล่ะพี่น้อง บ่ สวยงามเนาะ ยังใหม่กิ๊กอยู่เลยเนาะ ตัวนี้เนาะ พี่น้อง กระเป๋ามันจะเป็นหนังนิ่มๆ พี่น้อง เป็นหนังนิ่มๆ เนาะ หนังนิ่มๆ เป็นกระเป๋าแรดดี้ เป็นกระเป๋าหนังนิ่มนะพี่น้องเนาะ 5 ปอนด์ตัวนี้ อีหยังนี่ โอ้ อันนี้เป็นสแตมป์พี่น้อง อันนี้เป็นสแตมป์เนาะ เป็นสแตมป์พี่น้อง จะเป็นสแตมป์อีหยังดอก ว่ามันนั่น สแตมป์พี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นสแตมป์อีหยัง แต่ว่าลาวว่ามันราคาแพง ข้อยก็บ่ฮู้ดอกพี่น้อง ข้อยบ่ได้สนใจของแบบนี้ <laughs> ข้อยมักของสวยๆ งามๆ ประมาณนี้เนาะ บัดนี้อัน ว่าตรงนี้บ่ต้องเอารีวิวดอก แล้วก็เป็นเหรียญเนาะ อันนี้ข้อยก็บ่ได้รีวิวช่องภาษาไทยคือกัน เป็นเหรียญ Queen Elizabeth เป็นเหรียญ 50p บ่ 50 เพน 50 เพน พี่น้อง นี่ 50 เพน 50p 50p พี่น้อง เป็น 50p เหรียญใหญ่นะ เป็นเหรียญที่ระลึกซะมากกว่าเนาะ โอ้ อันนี้เป็นที่หนีบ หนีบแบงค์ เอาเงินใส่แล้วก็หนีบแก๊บใส่พี่น้อง หนีบแบงค์ หนีบกระดงกระดาษจั่งซี้นะพี่น้อง แม่นบ่ <coughs> ต่อมาก็เป็นอีหยังบุนี่ แบบเป็นทองเหลืองแล้วเขาก็ทาสีนะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นอีหยังภาษาอังกฤษเนาะ ต่อมาก็เป็นต่างหู ต่างหูเงิน ปอนด์หนึ่งข้อยซื้อมา อันนี้ก็ต่างหูเงินคือกัน อันนี้ก็ 1 ปอนด์ หรือ 50p ก็จำบ่ได้ ต่อมาก็เป็นถ้วย ถ้วย เป็นทองเหลืองพี่น้อง เขาเอามาอันวาดนั่นนะพี่น้อง เขาเอามาเพ้นท์เนาะ อันนี้บ่ฮู้ว่าลาวซื้อมาจักบาทเด้อ อันนี้เด้อ ต่อมาก็เป็น เอาของสวยงามก่อนดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คืออเมทิสต์พี่น้อง งามบ่ งามแฮง อเมทิสต์นี่งามแฮงพี่น้อง ก็ซื้อมาอยู่ในราคา 4 ปอนด์ เขาว่า 5 ปอนด์เนาะ ข้อยไปซื้ออยู่ยอร์ก เมืองยอร์กนี่พี่น้อง มันเมืองยอร์กนี่จั่งว่าข้อยมัก มันมีของที่ข้อยหานะพี่น้อง หามาซื้อจั่งซี้เนาะ ก็เป็นอเมทิสต์อันแบบบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เบิ่งอันใหญ่บ่ใหญ่ เฮาเบิ่งอันนี้มันเนาะ เบิ่งเขาเอิ้นว่าหยังนี่ เบิ่งแต่นี้ไปนี่จั่งซี้นะ มันจะความใหญ่ของหินนี่สิแสดงว่าหินก้อนนี้มันสิใหญ่แฮง เขามาผ่าเอามาเฮ็ดโน่นนี่นั่นเนาะ เบิ่งอันหินที่เขาเอามาเฮ็ดแต่ละอันนี่มันสิค่อนข้างใหญ่เนาะ บางเทื่อมันก็สิเป็นน้อยๆ เห็นบ่พี่น้องที่ข้อยเอามาให้เบิ่งเนาะ อันนี้ก็ถือว่าใหญ่เติบอะ บักใหญ่หนึ่งเบิ่ง 4 ปอนด์ตัวนี้เนาะ 4 คูณ 45 เอาเด้อพี่น้อง บัดนี้ก็ต่อมาก็เป็น มันคืออะไรท่านผู้ชม <laughs> มันคืออะไร มันคืออีหยังอันนี้นะคะ มันคือหิน บ่แน่ใจเด้อพี่น้องว่ามันเป็นหินหยกบ่ เพราะว่าหินหยกสีเขียวมันบ่ได้เป็นลายแบบจั่งซี้นะ <laughs> บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นหินชื่อมันจั่งใดเด้อพี่น้อง หินตัวนี้นะ เบิ่งลายมันคักๆ เนาะ อย่าหมุนหลาย ยายสุพรรณเขาสิว่าเด้เนาะ ให้เบิ่งคักๆ แน่ก็สิว่าเนาะ เบิ่งพี่น้อง ทางล่างมันก็สิเป็นหินแบบจั่งซี้แหม มันสิเป็นใสๆ ตีลังกาให้เบิ่งพร้อม ทางหน้าก็สิเป็น เขาเอิ้นปีเสียแม่นบ่ คันแม่นข้อยบ่ฮู้ปานใดดอก ข้อยก็สิเก็บไว้ตัวนี้พี่น้อง บ่ได้ขายเด้อ ผู้ใดอยากได้ก็ได้เนาะ นี่ ข้อยก็สิเก็บไว้เพราะว่าข้อยมัก <laughs> ข้อยนี่สิเป็น ข้อยสิเก็บสะสมที่เป็นหินใหญ่ๆ แกะสลักงามๆ ไว้เนาะ ของข้อยก็สิเก็บไว้ ก็บ่หลายดอก เพราะว่าข้อยก็เอา บ่อยากเห็นแก่โตนะ ก็เอาไปขายตัว เอ้ย ลาวซื้อมา 2 ปอนด์พี่น้อง จากเมืองยอร์ก นี่เมืองยอร์กมันสิมีของที่แบบ อันนะพี่น้อง สวยจั่งซี้เนาะ ต่อมาก็เอาหินก่อน เพราะว่าท่านผู้ชมต้องมักหินคือข้อยแน่ๆ เลย ต่อมาก็เป็นคริสตัลเนาะ คล้ายๆ ว่าเป็นกระจกคริสตัลน่ะนะ เขาเอามาเฮ็ดเครื่องประดับเนาะ ตัวนี้ก็เป็นคริสตัลงามแฮงพี่น้องเอ้ย เบิ่ง งามคือข้อยบ่ มันสิเหลื่อมสีชมพูอ่องตอง เบิ่ง บ่พี่น้อง งามเด้ ถ้าข้อยใส่เสื้อสีแดงมันก็เลยบ่ค่อยเห็นน่ะนะพี่น้อง แต่ทีหลังบ่ใส่สีแดงมารีวิวดอก สิใส่สีอื่นเนาะ อันสีชมพูตัวนี้งามแฮง ข้อยซื้อมาสามเส้น 10 ปอนด์ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ อันแรกเส้นนี่ อันที่สองมาก็เป็นไทเกอร์อาย แล้วก็เป็นคริสตัลพี่น้อง อ่ะ เบิ่งคักๆ เบิ่งไกลๆ เอา งามบ่จ๊ะวะ งามเนาะ <laughs> เนาะ เป็นหินคริสตัลตัวนี้ เส้นนี้ แล้วก็เส้นนี้พี่น้อง แล้วก็เส้นนี้ เป็นตัวนี้เป็นหินควอตซ์เนาะ Rose quartz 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 quartz
Rose quartz.
Quartz สวยบ่ สวยไหมอ่ะมันคือกลุ่มโลกแนวนี้ สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
จะไปไหน Where you going?
I'm just here just to see what you're up to. See, yes, it is a nice necklace, isn't it?
อืม สวยเนาะ
How much was that?
3 for 10 pound.
All right.
3 for 10 pound ดอก
It's a nice rose quartz necklace, though.
อืม สวยเนาะ
Yeah, nice.
Look, look.
Yeah.
The sparkling.
Look, look. Sparkly, sparkly. Well, if you're happy.
อืม ไปไปไปกินข้าวหรือยัง You hungry yet?
Yeah.
Wait a minute. <laughs> ต่อมาก็เป็น amethyst พี่น้องอัน amethyst ตัวนี้มันสีใสเห็นบ่ amethyst นี่มันก็สิมีสีเข้มสีใส แล้วก็เป็นสีเหลือง เป็นหินสีเหลืองแล้วเป็นไอ้มุกเนาะพี่น้อง อันหมองนี้ก็เป็นหัวมันก็สิเป็นเงินจังซี่เนาะ ตัวนี้ก็ข่อยก็ซื้อมาแพงเติบอยู่พี่น้อง3ปอนด์ตัวนี้เนาะเนาะซื้อมา3ปอนด์สร้อยหิน มักได้หินหิน <laughs> ต่อมาก็เป็นแหวน เป็นแหวนอันสีน้ำเงินเข้มเนาะซื้อมาเท่าไหร่ล่ะซื้อมาปอนด์หนึ่งพู้นเด้พี่น้องตัวนี้นะซื้อมาปอนด์หนึ่งเนาะต่อมาก็เป็นหินคือกันพี่น้อง เป็นกำไลหินเนาะตัวนี้บ่ฮู้ว่าเขาอันเป็นหินชื่ออีหยังเด้พี่น้องเบิ่งข้างหลังมันก็สิเป็นลายแบบจังซี่เนาะอันนี้ก็เป็นหินนะพี่น้องบ่เป็นกำไลหินกำไลหินกำไลหินเนาะต่อมาก็เป็นกำไลเหมือนกันเนาะอันนี้ก็หินสีแดงหินสีแดงตัวนี้ต่อมาก็เป็นอันนี้ก็เป็นหยกสีดำบ่เขาว่าหยกพี่น้องคนขายเขาว่าหยกหยกสีดำแต่แม่นหยกบ่บุล่ะสีดำๆนี่ล่ะเขาว่าหยกแม่นบ่แม่นก็บ่ฮู้ <laughs> คนขายก็ว่าแนวนี้นะต่อมาก็เป็นต่างหูอัมพันหรือว่า amber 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 1ปอนด์40 บาท ต่อมาก็เป็นเทปเป็นเทปพี่น้อง
1 pund. How you say?
1ปอนด์
I say pound.
พาวประเทศอังกฤษเขาเอิ้นพาวพี่น้องแต่ประเทศไทยไทยเอิ้นปอนด์1พูน <laughs> 1ปอนด์1ปอนด์ต่อมาก็เป็น amethyst เป็น amethyst ตัวนี้เป็นจี้พี่น้องเป็นจี้เป็นจี้เบิ่งเป็นจี้ amethyst เขาจะมาแกะสลัก1ปอนด์เนาะตัวนี้ ต่อมาก็เป็นเข็มกลัด เอาตัวนี้คือวินบอกโอ้บ่แมนเข็มกัดพี่น้อง เข็มกลัด ซื้อมาจักบาทละ 50p พี่น้อง 50p จำได้แล้ว อันนี้ก็เป็นเข็มกลัดคือกัน 50p คือกันตัวนี้ ถาม อันนี้ก็เป็นเข็มกลัด เข็มกลัดอันนี้ก็ 50p ถืกร้านถืกพี่น้อง ถ้าร้านแพงก็บ่ซื้อ อันนี้ก็เข็มกลัดคือกัน 50p อันนี้ก็เป็นเข็มกลัดคือกัน บ่ฮู้ว่าละจักบาท เพราะน้องเจสสิก้าลาวเป็นคนซื้อ นี่ก็เป็นเข็มกลัดเนาะ อันนี้ 50p สวยๆ ตัวนี้พี่น้อง มากัดเสื้อกัดหยัง p ต่อมาก็เป็นกุญแจ กุญแจ ต่อมาก็เป็นกล่อง ขายจิกหลีกสอกหลอกว่าจะว่า ขายจิกหลีกจากหลอกนำว่าร้านข่อยนะ <laughs> ขายซุอย่าง จิปาถะเนาะ อันนี้ก็เป็นรถ เห็นบ่พี่น้อง เลโก้ก็มี หนังสือก็มี จั่งซี้เนาะ อันนี้ก็เป็นเข็มกลัด แต่ว่าเข็มกลัดอันนี้เป็น Mother of Pearl เป็นเปลือกหอย เปลือกหอยเขาก็มาอันตัดมาแต่งพี่น้อง ก็งาม เห็นบ่ มันเป็นสีมันก็เหลื่อมๆ ของเปลือกหอยมันก็งามพี่น้อง งามแฮง เม็กซิโกพุ้นเด้นี่ เฮ็ดมาจากเม็กซิโก ต่อมาก็เป็นเข็มกลัดคือกัน อันนี้ก็เซลลองบ่ เขาเอิ้นเซลลอง จะเอิ้นอีหยังล่ะพี่น้องเอ้ย ข้อยเอิ้นบ่ถืก เป็นคล้ายๆ ซื้อน้ำหอมอะนะ อันนี้ก็เป็นเข็มกลัดคือกันพี่น้อง เข็มกลัด อันนี้บ่ฮู้ว่าลาวซื้อจักบาท ตัวใดข้อยบ่ได้บอกราคา แสดงว่าข้อยบ่ได้ซื้อ อันนี้ก็ 50p พี่น้อง ต่างหูเงิน เอ้ย ปอนด์หนึ่ง ปอนด์หนึ่ง จำได้แล้ว อันนี้ก็สิ 50p หรือปอนด์หนึ่งบ่แน่ใจนะ อันนี้น่าสิปอนด์หนึ่งหรือเปล่า เป็นแหวน เป็นแหวนเพชร แหวนเพชร <laughs> อันนี้คือแหวนเพชร แหวนคอจูมพี่น้อง แหวนเพชรเม็ดเบ้อเร่อซ้ำนะ ข้อยก็สิรวยคักแล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็นอำพันพี่น้อง เป็นสร้อยอำพัน อำพัน อำพัน จักบาทบุเราซื้อมา ต่อมาก็เป็นวิกตอเรียน ข้อยก็บ่อยากจับหลายพี่น้อง <laughs> มันสิเพเนาะ บ่อยากจับหลายมันสิเพ ตา ปาก เป็นวิกตอเรียนพี่น้อง อันนี้ <laughs> คาตาลินนะ ปิดตาเข้าไปมันจะสิเห็นชัดเห็นบ่ เป็นสมัยวิกตอเรียนเนาะ เป็นสปายกลาส ตัวแว่นขยาย แว่นขยาย เบิ่งพี่น้อง ซื้อมาจักบาทบุนี่ ข้อยจำบ่ได้ ลาวบอกข้อยอยู่ ต่อมาก็เป็นมีดพกพี่น้อง ขายจิกหลีจักหลองสิละร้านข้อย โอ้ย อันนี้ก็เป็นกล่องอูฐ ว่าหั่นข้อยก็รู้สึกว่าบ่ได้รีวิวช่องภาษาไทยซ้ำ อันนี้เป็นกล่องกระดูกอูฐพี่น้อง กล่องกระดูกอูฐ กล่องกระดูกนะ คนเฮานี่ก็แปลกเนาะ เอาโน่นเอานี่มาเฮ็ดเป็นเครื่องประดงประดับ ต่อมาก็เป็นหัวไม้เท้าพี่น้อง หัวไม้เท้าเป็ด จับจั่งซี้พี่น้อง จับมาแล้วมือมันก็สิอยู่พอดี เวลาเฮากำลงก็สิพอดี เห็นบ่ สักไม้กระเท้า คันแม่ข้อยอยู่สิซื้อไปฝากลาวเด้ แต่ลาวบ่อยู่แล้ว ลาวไปสวรรค์แล้ว ต่อมาก็เป็นกำไลแขน อันนี้เป็นเงิน ข้อยซื้อมาสามอัน 5 ปอนด์ สามอัน 5 ปอนด์เนาะ ตัวนี้ ตัวเห็นพระท่านผู้ชมมือกระคังในตัวนี้ เป็นมักกะซีด เขาเอิ้นว่ามักกะซีด ต่อมาก็เป็นสร้อย อันนี้ 10p 10p ตัวนี้ เป็นสร้อยเงินเนาะ 10p ต่อมาก็เป็นมีดพกพี่น้อง ว่าตัวนี้มันหักเลยนี่ แล้วหูบ่นี่ว่ามันหัก มีดพกพี่น้อง แล้วก็เป็นมีดพก แล้วก็เป็นสร้อยจี้ ตัวนี้ซื้อมา 5 ปอนด์ มันก็เป็นมีดพกคือกัน แต่ว่าตัวนี้มีความพิเศษ เพราะว่ามันทำมาจากแร่พิเศษเนาะ อันนี้ทำมาจาก Mother of Pearl หรือว่าเปลือกหอย แล้วก็หม่องนี้ก็เฮ็ดมาจาก เป็นเงินเนาะ เป็นเงินตรงนี้ ข้อยเห็นเขาเฮ็ดมาจากทองอยู่พี่น้อง ตอนข้อยไปงานแอนติกนะ อุ้ย งามงาม หม่องนี้มันเป็นทองอะนะ แต่ข้อยอยากเจอเด้ ข้อยว่า ข้อยบ่เคยเจอนะ ต่อมาก็เป็นเข็มกลัด เป็นเข็มทิศ เนี่ยพี่น้องก็สิพามาเบิ่งเหรียญ เหรียญเงินปลอม เงินเหรียญนี่ก็มีปลอมเหมือนกันพี่น้อง เห็นบ่ เงินปลอมเนาะ ปานนี้สิพามาเบิ่งของดี ของดีของพิเศษนะ อันนี้ก็คืออันเป็นจี้เงินพี่น้อง จี้เงินที่เฮ็ดมาจาก หม่องนี้สิเป็นเปลือกหอยอเมทิสต์ แล้วก็สิเป็นพลอยต่างๆเนาะ เป็นพลอยสีม่วง หม่องนี้ก็สิเป็นเปลือกหอย หม่องนี้สิเป็นหินสีน้ำเงิน หม่องนี้ก็สิเป็นพลอย พลอยเม็ดบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง พลอยอเมทิสต์ พลอยอิหยัง โรสควอตซ์ก็มี สโมกี้ควอตซ์เนาะพี่น้อง มันจะมีสี ควอตซ์นี่มันจะมีเป็นสโมกี้ จะมีสีขาว จะมีสีชมพูเนาะพี่น้อง ควอตซ์นี่มันเป็นแร่หินอ่อนนะนะ มันจะมี อันนี้เป็นสโมกี้ควอตซ์ สวยมากเลยพี่น้องเบิ่ง สโมกี้ควอตซ์ แล้วก็หม่องนี้จะเป็นมุก เม็ดบักใหญ่หนึ่ง หมด บัดนี้ก็เป็นหินสีฟ้า เบิ่งหม่องนี้ก็เป็นหินสีเขียว ไอ้พลอยพวกเนี่ย เขาสิเอาไปประดับอยู่ในเครื่องประดับเป็นพวกทองพวกหยังอยู่เด้พี่น้องนี่ หินพวก แต่ว่ามันจะเป็นพลอยแบบ พลอยเนื้ออ่อนน่ะนะ บ่แม่นเพชร บ่แม่นรูบี้ บ่แม่นจั่งซี้เนาะ แต่ว่าพลอยพวกนี้ก็ถือว่าเป็นพลอยที่เขานิยมเอาไปเฮ็ดเครื่องประดับนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ราคาที่เขาติดอยู่ถุงน่ะนะพี่น้อง ราคาที่เขาติดอยู่ถุงของไอ้จี้ตัวนี้เนี่ยพี่น้อง 229 ปอนด์ <laughs> เขาติดอยู่ถุงน่ะ 229 ปอนด์ แต่ว่าข้อยซื้อมาในราคา ให้ทาย แตงตะแลงแตงแตงตะแลงแตงแตง ข้อยซื้อมาอยู่ 50 p พี่น้อง 23 บาทเนาะ คันแม่นคิดเป็นเงินไทยก็ 23 บาทจั่งซี้เนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าลาวจะไปขายจักบาทพี่น้อง เพราะว่าก็ขายตามราคาของที่เฮาได้มานะ บ่แม่นขายตามราคาของที่เฮาซื้อมาเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ ก็เป็นของที่ข้อยซื้อมาเนาะ แล้วก็เป็นจี้ในอันหนึ่ง ข้อยรีวิวแล้วว่าจี้ตัวนี้ จี้สีดำเนาะ เป็นเงิน ของที่ข้อยซื้อมานี่เนาะพี่น้อง บางเทื่อก็คิดว่า อุ้ย คือซื้อมาถูกแท้ อยาก เวลามาซื้อนำข้อยก็สิแบบอยากได้ถูกๆ จั่งซี้เนาะ ข้อยก็สิขอบอกไว้จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ของที่ได้มานี่มันบ่ได้มีอยู่ทั่วไปทุกร้านค้าเนาะ ต้องเสาะแสวงหา เสาะแสวงหาแต่ละร้านแต่ละหยัง ซ้ำสิได้พี่น้อง ข้อยสิเว้าให้ฟังว่า ข้อยไปยอร์กนี่ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง 1 ชั่วโมงครึ่ง ผ่าความหนาวไปพี่น้อง ฝ่าความหนาวไป ตอนข้อยไปย่างน่ะก็ 5 องศา <laughs> ความหนาวอยู่ที่ 5 องศาพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเว้าความลำบากยากเย็นให้ฟัง กว่าสิได้ของแต่ละอย่างมานี่ มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆ จั่งซี้เนาะ ฝ่าความหนาวไป ฝ่าอันค่าน้ำมันเนาะ อันดับแรกค่าน้ำมัน ค่าไปย่าง ตอนไป ตอนกลับมาอีก เจ้าก็คิดเบิ่ง ข้อยไปชั่วโมงครึ่ง กลับมาอีกชั่วโมงครึ่ง เป็น 3 ชั่วโมงในการเดินทางไปเมืองยอร์กเนาะ แล้วข้อยก็ซ้ำสิได้ รถเป็นหลายหลายร้อยคัน ข้อยต้องไปเสาะแสวงหาของแต่สิ่งแต่ละอย่างที่สิเอามาขายนี่พี่น้อง บ่แม่นว่าไปร้านนี้ก็สิได้เลยเนาะ บางเทื่อก็ต้องไปต่อสู้แย่งชิง <laughs> ต้องไปต่อสู้แย่งชิงกับคนที่มาหาคือกัน คือตอนที่ข้อยถ่ายวิดีโอให้เบิ่งล่ะพี่น้อง เป็นแบบหลายคนที่เขามาถ่าซื้อคือกันจั่งซี้นะ ว่าเฮาน่ะสิโชคดีส่ำใด ที่จะได้ของที่เฮาเสาะแสวงหาเนาะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเงิน ว่าทอง หิน อิหยังต่างๆ ที่ข้อยเอามารีวิวให้เบิ่ง บ่ว่าเป็นน้ำหอม กระปุงกระเป๋าจั่งซี้ มีคนที่หาคือข้อยน่ะ ก็บ่แม่นคนเดียว ก็หลายหลวงหลายคนคือกันน่ะนะพี่น้อง บัดนี้ กะซ้ำสิได้แต่ละอย่างนี่ก็บ่แม่นง่ายๆ เฮาก็ต้องไปซื้อมาอีก ไปซื้อมาอีก บัดนี้เฮาก็ต้องขับรถไปขายอีกพี่น้อง ขับรถไปก็ไปขายแต่ละหม่องก็เป็นชั่วโมงพุ้นเด้ ขับรถไปโดนคาสเตอร์ก็ชั่วโมง ไปกลับก็ 2 ชั่วโมง ไปตั้งแต่ตี 5 จั่งซี้เนาะ ไปแต่ตี 5 ซ้ำสิกลับมาฮอดบ้านก็ 4 โมง 5 โมงจั่งซี้แม่นบ่ แต่ละหม่องแต่ละหม่องมันบ่แม่นเรื่องง่ายๆ เนาะ ในการทำมาหากิน ผู้ใดก็ลำบากคือกัน บ่ได้ว่าความลำบาก เพียงแต่ว่าเวลาข้อยเอาไปขายนี่นะพี่น้องค่ะ สมมุติว่าผู้ใดมาซื้ออยู่ร้านข้อยเนาะ ข้อยสิขายอยู่สามที่ ก็คือโดนคาสเตอร์ แล้วก็เรดฟอร์ด แล้วก็เนวร์กออนเทมส์นะ จั่งซี้นะพี่น้องเนาะ กะถ้าพ่อน้องเจสสิก้าลาวเห็นเป็นคนไทยนี่ ลาวสิบ่ขายแพง ลาวสิบ่ขายแพงกว่าคนอื่นเนาะ ลาวก็ฮู้ว่าลางเทื่อก็อาจจะเป็น FC มาซื้อจั่งซี้นะ กะลาวก็สิขายให้ถูกกว่า ขายให้ฝรั่งจั่งซี้เนาะ แฮ่งฮู้จักเมียเพิ่นจั่งซี้ แฮ่งขายแบบว่าเอากำไรอยู่ แต่ว่าบ่ได้เอากำไรแบบหลายจั่งซี้เนาะ ก็หักค่าน้ำมันรถ ค่าย่างไปซื้อ ค่ามาขายโน่นนี่นั่น ค่าล็อก ค่าลง ค่าล็อก เฮาก็ต้องไปจ่ายอีก ลางเทื่อไปซื้อเฮาก็ต้องจ่ายค่าเข้าไปซื้ออีกเด้พี่น้อง บางหม่องคือจั่งทอกซี่นี่ก็ต้องจ่าย 6 ปอนด์ เฮาจะไปซื้อของ แต่ว่าเฮาจะจ่ายค่าผ่านประตูไป 6 ปอนด์จั่งซี้นะ ค่ะ เฮาสิไปขาย เฮาก็ไปเสียค่าขาย เฮาสิไปซื้อ เฮาก็เสียค่าเข้าไป บางหม่องก็บ่ได้เสีย บางหม่องก็เสียเนาะพี่น้อง อยู่นี่มันบ่คือกันซุหม่องหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะก็มาซื้อ สามารถไปซื้อได้เนาะพี่น้อง ต้องขออภัยหลายๆ บ่ได้ขายออนไลน์เด้อพี่น้อง <laughs> บ่ได้ขายออนไลน์ เพียงแต่มาอธิบายให้ฟัง พอดีมีอยู่มื้อหนึ่งอะนะพี่น้อง มีคนไทยคนหนึ่ง ลาวจะมาซื้อเป็นพระพุทธรูปนะ เป็นอิหยังก็เอิ้นว่าพระพิฆเนศอะนะพี่น้อง ที่เป็นมือ ลาวก็อยากได้ถูกๆ จั่งซี้เนาะ ก็บ่สามารถขายให้ได้จั่งซี้เนาะ เพราะว่าลาวก็ พ่อน้องเจสสิก้าลาวก็เป็นคนขาย ข้อยเป็นคนซื้อมาให้ลาวขายนะพี่น้อง ลาวก็ต้องกำหนดว่าลาวสิขายจักบาทจักบาทจั่งซี้เนาะ ก็แล้วแต่ลาวสิขายเนาะ ก็ถ้าบ่ได้ถูกใจไผก็ต้องขออภัยได้หลายเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าของที่คือข้อยเว้าให้ฟังล่ะ ของแต่ละอย่างที่ซื้อมาเนี่ย มันบ่ได้มีขายอยู่ทั่วไป หมายถึงว่าเราต้องไปเสาะแสวงหาเนาะพี่น้องเนาะ เอาล่ะ มื้อนี้ก็มาเว้าโน่นนี่นั่นให้ฟังเนาะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง มีหยังดีๆ สวยๆ งามๆ เดี๋ยวสิมารีวิวให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ